นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่ รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Yamaha Mate แปดสิบ นะครับ ถ้าท่านติดตามรับชมคลิปครูมาเนี่ยนะครับท่านก็จะทราบว่า ไอ้รถ Yamaha Mate แปดสิบ คันเนี้ย นะครับมันเป็นรถที่ครูเนี่ยนะครับเคยรับมาทำการซ่อมแซมแก้ไขให้เขา อ้าวแล้ววันนี้มันกลับมาด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เดี๋ยวครูอธิบายก่อนนะบางท่านไม่เข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร รถคันนี้มันเป็นรถใช้งานอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เมื่อผ่านการใช้งานไปอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆมันก็จะสึกหรอ พอมันเกิดการสึกหรอมันก็ต้องไปหาช่าง ครูไม่ได้ไปดูถูกช่างนะครับเพราะว่าช่างบางคนเนี่ยที่เขารู้เขาเก่งกว่าครูก็มี แต่ถ้าไปเจอช่างที่มันรู้ไม่จริงทำงานไม่รับผิดชอบ จากรถที่มันมีปัญหาเล็กน้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาเยอะขึ้นงานงอกขึ้น ก็ซ่อมแซมกันไปตามยถากรรมจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติด พอไม่ติดปุ๊บเจ้าของรถก็เลยติดต่อมาทางครูขออนุญาตเอารถมาซ่อมครูบอกโอเคนะฮะแต่อะไรบางอย่างเนี่ยคือครูไม่วิ่งหาให้นะครับเพราะว่ารถรุ่นเก่า ก็ตกลงกันที่เรียบร้อย ก็วันที่เอารถคันนี้มารถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ น้ำมันในถังไม่มีนะครับพอสรุปว่าครูจะผ่าเครื่องเริ่มต้นนับหนึ่งในเครื่องให้ใหม่ ครูก็ให้พี่ปุ้ยถ่ายน้ำมันเครื่องสเปคน้ำมันเครื่องเขียนว่าถ้าคุณเปลี่ยนถ่ายตามปกติให้เติมกลับเข้าไปหกร้อยห้าสิบซีซีณวันนั้นที่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา มีน้ำมันเครื่องไหลออกมาประมาณนะครูใช้คำว่าประมาณเกือบสามลิตร เอ้ามันเป็นไปได้ยังไงครับมีน้ำมันเครื่องเกือบสามลิตรเป็นไปได้ครับเพราะว่ารถคันเนี้ย ซีลปั๊ม ทู ที ข้างในเนี่ยมันหลุด ซึ่งคันเนี้ยปั๊ม ทู ที เนี่ยมันจะใช้เฟืองที่อยู่ในห้องคลัตช์เนี่ยเป็นตัวขับ เพราะฉะนั้นเมื่อซีลปั๊ม ทู ที หลุดปุ๊บเวลาเราเติมน้ำมัน ทู ที ในถัง น้ำมัน ทู ที จากถังก็จะไหลตามสายยางเนี่ยที่ครูไล่นิ้วให้ดูเนี่ยเข้าไปที่ปั๊มแล้วเนื่องจากซีลมันหลุดน้ำมัน ทู ที มันก็จะรั่วจากปั๊มเนี่ยลงไปในห้อง ห้องอ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตรงนี้ เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจวันนั้นคือที่ครูทำคลิปครูก็บอกเลยว่าจากประสบจากความรู้ประสบการณ์เนี่ยซีลปั๊ม ทู ที รั่ว แล้วเมื่อรื้อออกมาจีเจอปัญหาคือมันรั่วจริงๆก็ผ่าเครื่องเปลี่ยนชุดซ่อมซีลปั๊ม ทู ที แล้วคาร์บูเรเตอร์ของเขาเนี่ยคือมันถูกล้างจนมันเละ นะฮะ ขันจนอะไรมันพังหมดน่ะ เวลาครูสอนนักเรียนอะครูบอกเลยว่าถ้าเป็นรถสมัยก่อนถ้าเป็นรถเป็นคาร์บูเรเตอร์ สตาร์ท ติดยากสตาร์ทไม่ติดเดินเบาไม่เรียบเร่งสะดุดเร่งวอด ไม่ต้องโทษอะไรครับกูโทษคาบูไว้ก่อน พอโทษคาบูเสร็จปุ๊บทำอะไรครับถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้าง แล้วรถต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเรื่องไส้กรองบางคันไส้กรองไม่ใส่ดูดสดบางคันคือเอาตัวหม้อกรองออกไปเลยเนี่ยดูดอย่างนี้เลยมันจะเหลืออะไร เพราะนั้นคาร์บูเรเตอร์ที่มากับรถตอนมาซ่อมกับครูเนี่ยคือครูฟื้นฟูให้มันไม่ไหวนะครับครูก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่ของเทียมลูกละห้าร้อยกว่าบาทไปเลย พอทำเสร็จก็มาไล่เช็คระบบไฟอะไรต่างๆเรียบร้อยติดเครื่องจนเป็นที่พอใจก็ส่งคืนเจ้าของไป ทีเนี้ยในวันส่งคืนเจ้าของเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่ครูไม่สามารถแก้ไขให้ได้คือสายคันเร่งมันฝืดมาก ครูให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปพยายามหาละในร้านละแวกแถวหนองแขมบางบอนกระทุ่มแบนเนี่ยก็ปรากฏว่ามันไม่มี แล้วถ้าคุณบอกว่าทำไมครูไม่สั่งอะไรในในแอป อ่าห่วงมากเลยคือสั่งมาแล้วเนี่ยให้มาไม่ตรงรุ่น พอเวลาคืนเนี่ยหรือเปลี่ยนเนี่ยมันยุ่งยาก นะครูก็เลยไม่สั่งให้เจ้าของหาณวันนั้นคือหาให้ไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเครื่องติดได้ใช้งานได้เดินเบาได้เร่งติดมือเกียร์เข้าครบสามเกียร์ เจ้าของพอใจรับรถกลับไป พอรับรถกลับไปใช้ได้สักระยะหนึ่งเจ้าของก็โทรมาบอกว่า ระยะหนึ่งนี่ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ รถมีปัญหา นะครับ มีปัญหาจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยบิดคันเร่งไม่ไปเลย ควันท่วมเลยนะครับครูก็งงชุดซ่อม ทู ที ก็เปลี่ยนให้ แล้วเวลาผ่าเครื่องกับครูเนี่ยถ้าเป็นสองจังหวะครูเน้นเลยว่าซีลข้อเหวี่ยงเนี่ยครูเน้นซีลของแท้ ซึ่งคันเนี้ยซีลข้อเหวี่ยงสองตัวเนี่ยคือครูเปลี่ยนให้ของแท้ มูลค่าซีลข้อเหวี่ยงสองตัวเนี่ยเกือบห้าร้อยบาทนะครับครูบอกครูมั่นใจเลยว่าไม่ใช่ซีลข้อเหวี่ยงรั่ว แต่ทำไมควันท่วม ทำไม ไปทำอะไรแล้วคันเร่งมันบิดไม่ได้ นะฮะครูไม่เห็นหน้างาน พอวันที่เอารถกลับมาส่งให้ครูแก้ไขปัญหาใหม่ มีการไปเปลี่ยนสายโช้ค มีการไปเปลี่ยนสายคันเร่งชุดใหม่มา แล้วปรากฏว่าไอ้คนที่ถอดเปลี่ยนสายคันเร่งเนี่ย คือครูไม่รู้นะเจ้าของเปลี่ยนเองหรือให้ช่างเปลี่ยนให้ใส่สายคันเร่งเข้าไป แล้วสายคันเร่ง มันไปทำให้ตัวล็อกเข็มเร่งเข้าไปขัดมันก็เลยไม่สามารถบิดคันเร่งได้ ซึ่งท่านไปย้อน คลิปเก่าๆครูดูได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ห่วงอย่างหนึ่งก็คือเวลาเอารถมาซ่อมกับครูเนี่ยวันส่งงานคือครูทำงานให้สมบูรณ์แล้ว เป็นที่พอใจของเจ้าของรถแล้ว พอท่านรับรถไปใช้แน่นอนครับมันไม่ใช่รถใหม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีอะไหล่ส่วนควบตัวอื่นที่มันต้องสึกหรอ ครูไม่ได้ห้ามที่ท่านจะไปเปลี่ยนอะไหล่เอง กลับดีใจด้วยซ้ำว่าเออท่านสามารถลงมือทำเองได้ แต่การที่คุณจะเปลี่ยนอะไหล่เองคือคุณต้องมีความรู้พื้นฐานด้วย แล้วทำแล้วมันต้องตรวจสอบด้วยว่าที่ทำไปมันถูกหรือมันไม่ถูก เพราะเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดขึ้นโทษ โทษไอ้คนที่ประกอบให้ล่าสุดทันที เหมือนที่ครูเจอในกรณีอย่างคันนี้ ว่าทำไมรถบิดคันเร่งไม่ได้ทำไมควันท่วม นะฮะ เพราะนั้นพอมาตรวจสอบปุ๊บ สายคันเร่งชุดเปลี่ยนใหม่ สายโช้คเปลี่ยนใหม่นี่สายตำแหน่งนี่คือครูยังไม่ได้ไปย้ายตำแหน่งนะเนี่ยใส่มาเนี่ยเนี่ยสายยาวเป็นกิโลเลย แล้วเวลาวันส่งงานสาย ทู ที เนี่ยคือครูใช้สายเส้นเดียว นั้นตัดปัญหาเพราะว่าถัง ทู ที ให้พี่ปุ้ยเอามาล้างทำความสะอาดใส่ ทู ที ให้ใหม่ วันที่เอารถกลับมาสาย ทู ที ตรงนี้กลายเป็นสายสองเส้น คือเป็นสายใสๆเส้นหนึ่งยาวประมาณสัก ไม่เกินหกนิ้วแล้วก็เอาสายสายขุ่นๆเนี่ยไปสวมทับมันก็เกิดการซึมการรั่วนี่ตรงนี้น้ำมัน ทู ที เยอะหมดเลย เพราะฉะนั้นครูเพิ่งทำไปคือครูก็รู้ครับว่าอะไรคือครูทำอะไรคือคุณไปเปลี่ยน นะส่วนเปลี่ยนเองหรือให้ช่างเปลี่ยนให้นี่ครูไม่สนใจเพราะว่าไม่อยากจะไปสืบสวนสอบสวนให้เสียเวลาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ครูส่งงานคืนไปให้ นะ รถคันนี้เอาไปใช้งานไปล้างรถ น้ำเข้าถังน้ำมันเบนซิน ในถังเป็นสนิมทั้งถังแดงเทือก นะครับ จากการที่น้ำเข้าไปในถังน้ำมันส่งผลให้ก๊อกพัง อ่ะมาดูครับ ครูเคยพูดเรื่องก๊อกไปนะครับ ก๊อกน้ำมันเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ คือก๊อกน้ำมันแบบธรรมดาที่ใช้มือหมุน ซึ่งก๊อกน้ำมันแบบธรรมดามันจะมีอยู่สองอย่างคือแบบสองตำแหน่งกับแบบสามตำแหน่ง กับอีกแบบหนึ่งก็คือก๊อกน้ำมันแบบอัตโนมัติ เสร็จแล้วก๊อกน้ำมันแบบอัตโนมัติมันจะมีสองแบบนะครับคือแบบเป็น อ่า อัตโนมัติล้วนๆเดี๋ยวครูพามาดูไอ้คันฟีโน่ที่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับ อันเนี้ยอาจจะมองไม่ชัดนี่นะครับ อันเนี้ยเป็นก๊อกอัตโนมัติล้วนๆใช้ลมหรือใช้แวคคัมดูดอย่างเดียวไม่มีมือหมุน กับคันเนี้ย คันนี้เป็นก๊อกอัตโนมัติกึ่งกลไกเพราะว่ามันดันมีมือหมุน แล้วที่มือหมุนของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่สามตำแหน่ง ถ้าในกรณีน้ำมันเต็มถัง นะคุณต้องบิดก๊อกตัวนี้ไปที่ on น้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยจะไหลไปหาคาร์บูเรเตอร์ได้จะต้องมีมีลมนะฮะหรือ vacuum เนี่ยซึ่งคันนี้ครูใส่สายสีดำให้เนี่ยเป็นตัวดูดให้ก๊อกทำงาน เมื่อน้ำมันก๊อกหนึ่งหมดเราจะต้องบิดก๊อกไปที่ตำแหน่ง reserve หรือก๊อกสองก๊อกสำรอง น้ำมันที่อยู่ในถัง จะไหลผ่านก๊อกไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้ต้องมีลมดูด นะมี vacuum แล้วถ้าเกิดในกรณีน้ำมันเกลี้ยงถังแล้วซื้อน้ำมันเติมไปใหม่ เพื่อให้การสตาร์ทติดง่ายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้บิดตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง พี อาร์ ไอ นะครับตำแหน่ง Priming น้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยจะไหลผ่านก๊อกไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ท ไม่ต้องอาศัย vacuum สีดำเนี่ยดูด แต่หลังจากเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วเนี่ยมันต้องทำก๊อกกลับไปสู่ระบบดูดเหมือนเดิม คุณจะบิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ reserve หรือ on ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณเติมน้ำมันเนี่ยเข้าไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งณวันนั้นเนี่ยก๊อกครูก็เปลี่ยนใหม่ให้ตรวจสอบระบบทำงานเรียบร้อย แต่เมื่อน้ำมันเข้าไป มีสนิมในถังเกิดขึ้น ให้พี่ปุ้ยล้างถัง พอล้างเสร็จปุ๊บใส่ก๊อกเข้าไปมาตรวจสอบปรากฏว่าทั้งตำแหน่ง on ทั้งตำแหน่ง reserve เนี่ย พอบิดก๊อกปุ๊บน้ำมันไหลออกตลอดเลย ก็ถ้าคุณมีความรู้คุณมีประสบการณ์คือคุณก็จะทราบทันทีว่าก๊อกตัวนี้มันเสียแล้วครับ ส่วนมันจะเสียเพราะแค่น้ำเข้าหรืออย่างไรอันนี้คือครูก็ไม่ได้ไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ เพราะตามหลักการเนี่ยตำแหน่ง on กับตำแหน่ง reserve เนี่ยถ้าเราบิดไปน้ำมันจะไม่ไหลออกต้องมีการสตาร์ทเครื่อง แต่พี่ปุ้ยเนี่ยตรวจสอบนะฮะครูให้ตรวจสอบ ซ้ำเลยว่าชัวร์หรือเปล่าก็ยืนยันว่าเสียชัวร์นะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนก๊อกตัวใหม่อีกหนึ่งตัว โอเคนะ มาที่คาร์บูเรเตอร์ จากต้นคลิปที่ครูบอกไปว่าของเก่าของเขาเนี่ยตอนมาเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติดคาร์บูเรเตอร์มันช้ำมันเละ ครูเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ให้ไปใหม่ นะครับ รถสตาร์ทติดเดินเบาได้พอคราวนี้เอารถมามีปัญหามาให้ซ่อมครูก็ต้องมาเช็คคาร์บูเรเตอร์ใหม่เพราะน้ำมันเข้า ผลจากการที่น้ำมันเข้าแล้วทิ้งเอาไว้นาน ปรากฏว่าตรงเข็มเข็มลูกลอยเนี่ยนะครับมันเป็นขี้กากสนิม มันส่งผลให้เข็มลูกลอยเนี่ยติดขัด นะถ้าขึ้นก็ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ลงถ้าลงก็ไม่ขึ้น ซึ่งตรงหัวเข็มลูกลอยเนี่ยตรงเสื้อเข็มลูกลอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องทำงานแบบละเอียดพิถีพิถัน ครูก็ล้างคาบูให้และพยายามแก้ไขให้แล้วนะครับแต่คือมันไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยไม่อยากจะปล่อยงานออกไปให้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคือถ้าไปจอดเนี่ย มันอาจจะมีน้ำมันเนี่ยไหลผ่านท่อระบายน้ำมันทิ้งเนี่ย นะครับแล้วจะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดประเด็นกันได้ ก็เลยแจ้งไปทางเจ้าของว่าขออนุญาตเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่เจ้าของเขาก็โอเคนะครับครูก็เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ลูกใหม่ให้ลูกนี้ ห้าร้อยกว่าบาทเพื่อความสบายใจของครูและเจ้าของจะได้ไม่มีปัญหากันว่า อ่าเอารถมาซ่อมแล้วทำไมมีน้ำมันไหลที่คาบูอะไรประมาณนี้อีกนะครับ โอเคนะ ทีนี้ครูก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อวานเมื่อวานวันพุธ วันพุธเมื่อวานที่สิบแปดใช่ป่ะครับสิบแปดตุลานะครับ ครูก็มาสอนลูกศิษย์ครูเนี่ย นะฮะ เกี่ยวกับการ ไล่ลมปั๊ม ทู ที ทั้งไล่ลมแรงดันต่ำไล่ลมแรงดันสูงแล้วก็ตั้งปั๊ม ทู ที ซึ่งเมื่อวานนักเรียนของครูเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าจากการที่ครูไล่ลมแรงดันต่ำแรงดันสูงเนี่ย มีน้ำมัน ทู ที เนี่ยจ่ายออกที่สายสีดำเนี่ยจ่ายไปที่คาร์บูเรเตอร์เป็นตามปกติ ครูก็จะทำการประกอบฝาครอบปั๊ม ทู ที เจอปัญหาอะไรครับจากการที่คุณไปเปลี่ยนไอ้สายคันเร่งชุดมาเนี่ย แล้วร้านขายอะไหล่เนี่ยนะครับให้สายคันเร่งชุดไม่ตรงรุ่นมานะเดี๋ยวมันปัญหามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ อ่านะครับก็พอดีว่ามีเพื่อนบ้านนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับ ก็มาไหว้วานให้ครูนะครับช่วยเปลี่ยนยางในให้หน่อย ทีนี้นะครับจากการที่ครูมาตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยครูก็เลยแจ้งไปว่าโปเต้หลบครูนิดนึง ถ้าเปลี่ยนยางในไปแป๊บเดียวเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็มีการรั่วหรือระเบิดเหมือนเดิม เพราะอะไรล่ะทำไมเปลี่ยนยางในใหม่ถึงรั่วและระเบิดนะครับครูเขาบอกว่า ยางเนี่ยมันบางนะครับจนมันหมดดอกมันบางจนมันเห็นเส้นผ้าใบเส้นไนล่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถไปเนี่ยนะครับ เนื่องจากยางมันบางมันสึกมากเนี่ยไปเจอเศษพวกขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังพวกเศษลวด อะไรต่างๆที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยนะครับมันก็ทิ่มยางทะลุยางก็รั่วยางก็แตกหรือยางระเบิดได้ได้อีก ก็เลยอธิบายให้เจ้าของรถฟังเจ้าของก็เลยบอกโอเคถ้างั้นก็เปลี่ยนทั้งยางนอกและยางในไปพร้อมๆกัน ส่วนท่านใดจะแก้ไขปัญหาบอกว่า ทำไมครูไม่ตัดยางในมาลองครับเออ จะไปทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมครับนะฮะ นั้นแก้ปัญหาคือที่ถูกต้องทำแล้วจบทีเดียวคือเปลี่ยนทั้งยางนอกและยางในไป แล้วสเปคของมันจริงๆคันเนี้ยมันต้องใช้ยางในเบอร์สองเจ็ดห้า นะแต่ที่เขาใส่มาเนี่ยเขาใส่มาแค่เพียงเบอร์สองห้าศูนย์อันนี้ไม่ว่ากัน แล้วจากการที่ครูมาดูเรื่องยางเขาแบนนะครับครูก็เลยเรียกเจ้าของกับลูกศิษย์มาดูเนี่ยครูมองไปเนี่ยท่านเห็นไหมฮะ เขาใส่ตัวไอ้บังโซ่ครอบโซ่มาเนี่ย มันไม่ได้เข้าเข้าตรงตำแหน่งมันยังไม่ได้แน่นหนาอะไรเลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ครูยังไม่ได้ไปคลายหรือไปอะไรนะครับเนี่ยก็ไม่รู้เจ้าของขี่มาได้ยังไงแล้วผ่านมากี่ช่างกี่ล้านเนี่ยดูเด็เนี่ย โอเคครับ อ่ะ กลับไปดูเมตรแปดสิบของเราต่อ โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทีนี้นะครับอย่างที่ครูบอกไปว่า เวลาครูประกอบเครื่องยนต์เสร็จเนี่ยถ้าเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเนี่ยนะครับ มันจะต้องทำการไล่ลมอยู่สองขั้นตอนคือไล่ลมแรงดันต่ำ กับไล่ลมแรงดันสูงนะครับ ในการไล่ลมแรงดันต่ำคือครูแค่คลายสกรูหัวไล่ลม หลังจากไล่ลมแรงดันต่ำเสร็จปุ๊บจะเป็นการไล่ลมแรงดันสูง การไล่ลมแรงดันสูง ไอ้ท่อยางหรือสายยางจากปั๊ม ทู ที ที่จะจ่ายน้ำมันไปที่คาร์บูเรเตอร์ ลูกปืนข้อเหวี่ยงซ้ายขวาหรือไปที่แป้นรีดวาล์วอะไรเนี่ยต้องถอดออก ซึ่งพอเราถอดออกเนี่ย มันจะไม่มีน้ำมัน ทู ที เนี่ยจ่ายไปเลี้ยงชิ้นส่วนในห้องเพลาข้อเหวี่ยง ลูกสูบแหวนลูกสูบกระบอกสูบชั่วคราว ดังนั้นครูก็จะต้องเอาน้ำมัน ทู ที เนี่ยผสมลงไปในถังน้ำมันเบนซินก่อน เพื่อป้องกันลูกสูบแหวนลูกสูบกระบอกสูบเป็นรอยจากขั้นตอนการไล่ลมแรงดันสูง เพราะฉะนั้นพอรถคันนี้พอครูไล่ลมแรงดันสูงเสร็จ ตั้งปั๊ม ทู ที เสร็จ ในน้ำมันเบนซินถังแรกเนี่ยมันจะมีน้ำมัน ทู ที ผสมอยู่ มันก็จะมีควันขาวเนี่ยออกมากกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่ามีน้ำมัน ทู ที ผสมอยู่ในน้ำมันเบนซิน กับมีน้ำมัน ทู ที จากปั๊ม ทู ที เนี่ยจ่ายไปที่คาร์บูเรเตอร์ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเวลาคนมารับรถคือครูก็ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วย เพราะเดี๋ยวหลายหลายคนจะสงสัยว่าทำไมเพิ่งผ่าเครื่องทำไมควันขาวมันเยอะ แต่หลังจากน้ำมันเบนซินถังแรกหมดไปแล้วเนี่ยปริมาณควันขาวจะเป็นไปตามปกติ เพราะว่ามันจะเหลือแค่น้ำมัน ทู ที เนี่ยจากปั๊มจ่ายเข้าไปที่คาร์บูเรเตอร์เท่านั้น นั้นเดี๋ยวครูจะติดเครื่องให้ท่านดูก่อน อ่ะ ขออนุญาตย้ายกล้องมาตรงนี้นะ อ่ะวานประวินติดเครื่องให้ครูหน่อย นะสตาร์ทติดง่ายเดินเบาได้นะครับ อ่าเห็นไหม เนี่ย ก็จะเห็นควันมันออกมาประมาณนี้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าเครื่องเพิ่งประกอบตอนประกอบครูมีการชโลมน้ำมัน ทู ที มีการผสมน้ำมัน ทู ที ลงไปในถังน้ำมันเบนซินเพื่อไล่ลมแรงดันสูง แล้วตอนเนี้ยไอ้ที่กล่าวมาเนี่ยคือครูทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับควันมันจะเยอะกว่าปกติหน่อยนึงอ่ะลองเบิ้ลคันเร่งหน่อยลองเบิ้ลคันเร่งหน่อย อ่า อ่าโอเคนะอ่าดับเครื่อง เดี๋ยวครูเข้ามาใกล้ๆตรงนี้นะครับเพื่อเดี๋ยวมาดูนี่ครับปัญหาจากการที่ไปทำเองเนี่ยครับ เดี๋ยวครูเข้ามาใกล้ๆ อ่า ทีนี้พอถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อวาน ครูไล่ลมแรงดันต่ำเสร็จ ไล่ลมแรงดันสูงเสร็จครูปรับตั้งปริมาณการจ่ายน้ำมัน ทู ที เสร็จตัวนี้ที่นิ้วก้อยครูเนี่ยจะเป็นน็อตล็อกตัวเนี้ยจะเป็นตัวน็อตปรับตั้ง นะ ซึ่งลูกสูบปั๊มทำงานเป็นปกติ ทีนี้ไอตอนมาเนี่ยเขาบอกว่าน็อตตัวเนี้ยมีการมีการมันหลวมมานะครับครูยืนยันว่าเวลาครูทำพวกนี้ก่อนส่งงานคือครูล็อกแน่นอยู่แล้วครับ อ่าแต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นนะเพราะมีปัญหามาละมันพังไปละนะครับ ครูก็จะมาทำการใส่สาย เร่งปั๊ม ทู ที จริงๆมันจะมีฝาครอบพลาสติกนะครับถ้าท่านเคยใช้นะครับจะมีฝาครอบพลาสติก ครูก็เอาสายเนี่ยใส่ฝาครอบพลาสติก พอใส่ไปเสร็จปุ๊บครูก็พยายามจะเอาปลายสายตัวเนี้ยเข้าไปคล้องกับตัวผู้เล่ปั๊ม ให้ท่านสังเกตดังนี้นะครับปกติเนี่ย เห็นไหมตัวผู้เล่ปั๊มตัวเนี้ยเนี่ย เขาจะมานั่งหรือมายันอยู่กับน็อตล็อกตัวนี้ พอเวลาเราบิดคันเร่งเนี่ยปั๊มจะทำงานลักษณะอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่อย่างนี้นะ หรือในบางตำราจะบอกว่าไอ้ตรงยอดผู้เล่ตรงเนี้ยเอาไว้ใช้ตั้ง mark อ่าก็แล้วแต่นะครับแต่คือปกติจะนั่งอยู่ประมาณนี้ ปรากฏว่าเมื่อวานนะครับ พอครูใส่ฝาครอบจะเอาสายมาคล้องกับผู้เล่ปั๊มเนี่ย มันใส่ยากมากกว่าปกติ นะครับใส่ยากมากเลยลักษณะคือเหมือนสายมันสั้น พอใส่สายเข้าไปได้เสร็จปุ๊บปรากฏว่า นี่ฮะผู้เล่ปั๊มมันอยู่ขนาดนี้เลยครับ ปกตินะเราใส่สายเร่งปั๊ม ทู ที ไปแล้วเนี่ย ไอตัวผู้เล่เนี่ยมันจะต้องเนี่ยมานั่งอยู่กับน็อตตัวนี้นะแต่จากอันเนี้ยเพราะว่าเขาเอาสายคันเร่งชุดเนี่ยไม่ตรงรุ่นมาให้ พอใส่สายเสร็จปุ๊บปั๊ม ทู ที มันอยู่อย่างนี้ครับ ครูก็ถามแค่เนี้ย ว่าควันมันท่วมออกท่อไอเสียไหม เปลืองน้ำมัน ทู ที ไหม ถอดหัวเทียนมาหัวเทียนเปียกแฉะนำไปสู่ปัญหาหัวเทียนบอดไหม พอมีปัญหาเกิดขึ้น เนี่ยฉันเพิ่งทำเครื่องมาเนี่ยแหละ หมดตังไปตั้งหลายบาททำไมควันท่วมเลยขับไปใครก็มองเหมือนรถขายไก่ปิ้งไก่ย่าง นะโทรศัพท์มาคุยกับครูอย่างเงี้ยทำไมรถควันขาวจังเลยมันเป็นอะไรอ้าว ครูจะรู้ไหม ผมเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ใช่ครับเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ตรงรุ่นหรือเปล่าครูไม่รู้ แล้วเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยมีการปรับนี่ที่สายจะมีตัวปรับได้อยู่เนี่ย ปรับตั้งถูกไหมแต่ขนาดอันเนี้ยคือครูเนี่ยปรับลงไปย่นลงไปจนสุดเนี่ย พอคล้องไปเมื่อวานเนี่ยปั๊ม ทู ที อยู่ขนาดเนี่ย ถ้าบิดคันเร่งก็คือยันสุดหมดปอกอ่ะ เพราะนั้นถึงอยากจะฝากไว้ด้วยว่า เอารถไปแล้วนะครับไปทำอะไรไปแก้ไขอะไรยังไงเนี่ยคือครูไม่ว่าหรอกเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านมันเป็นทรัพย์สินของท่าน แต่เวลาท่านทำอะไรเนี่ยเวลามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมองย้อนกลับไปด้วยว่าวันไปรับรถมาเนี่ยระบบมันเป็นปกติ นะฮะ แล้วพอเราไปมีการไปแก้ไขไปเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยแล้วมันมีความผิดปกติเกิดขึ้น อะไรที่เราซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยมันถูกต้องตามมาตรฐานไหม ถามตัวเองก่อน ถ้าคุณยืนยันว่าถูกต้องตามมาตรฐานคุณประกอบเข้าไปอ่ะคุณประกอบถูกต้องไหม เออถ้าคุณยืนยันว่าคุณประกอบถูกต้องก็ต้องถามต่อว่าบางอย่างที่ประกอบไปแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับตั้งหรือปรับแต่ง แล้วเราปรับแต่งได้ถูกต้องไหม เออต้องถามตัวเองด้วย เวลามีปัญหาโทรขอคำปรึกษามันต้องพูดข้อมูลทั้งหมดมาด้วยว่า เราทำอะไรไปบ้างใครทำทำเองให้ช่างทำ นะฮะมันก็จะได้รู้ ถ้าบอกว่าช่างทำมาครูก็ประเมินศักยภาพช่างเลยเลยว่ามันเป็นได้แค่ช่างถอดกับใส่ นะฮะมันไม่ได้แหกตาดูเลยว่าใส่ไปแล้วเนี่ยปั๊ม ทู ที เนี่ย มันจ่ายน้ำมันเกินมาตรฐานไปขนาดไหนแล้วส่งผลให้ควันเนี่ยมันออกท่อไอเสียเยอะ กินน้ำมัน ทู ที ไอช่างที่เปลี่ยนให้ก็บอกผมก็เปลี่ยนสาย คันเร่งชุดให้พี่แล้วแสดงว่าไอคนประกอบเครื่องประกอบมาไม่ดีอ้าว ความซวยมาเยือนครูอีก เพราะนั้นก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านที่อยากจะทำอะไรเองนะครับนะก็ชื่นชมว่าการลงมือทำเองก็ดี ได้ทักษะได้ประสบการณ์ นะฮะแล้วล่าสุดก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจากการที่ดูคลิปครูเนี่ย เวลาทำเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สองจังหวะไอ้ประเภททำเครื่องยนต์ติดได้ปุ๊บไม่ได้รู้เลยว่าต้องมีการไล่ลมแรงดันต่ำไล่ลมแรงดันสูงมีการตั้งปั๊ม ทู ที อะไรพวกเนี้ย ประกอบติดได้กูก็ทำไมครับเบิ้ลโชว์คนข้างบ้านบิดโชว์ครับ ว่ากูเนี่ยประสบความสำเร็จในการประกอบให้เครื่องยนต์มันติด แล้วถ้าเกิดปั๊ม ทู ที ท่านไม่ทำงานล่ะครับ พังไหมครับไม่มันไม่มี ทู ที จ่าย เออ นะฮะมีความเสียหายเกิดขึ้นไหม ทู ที ไม่จ่าย เออเพราะนั้นในปัจจุบันนะครับช่องทางการเรียนรู้มีมากมายเยอะแยะหลายช่องทางนะครับ ท่านไปเลือกเสพเลือกดูนะครับ นะศรัทธา ท่านไหนศรัทธาช่องไหนท่านก็ดูท่านก็ติดตามเข้าไปนะครับนั้นที่ครูพูดเนี่ยคือครูพูดเตือนให้ความรู้นะครับไม่ได้มาต่อว่าหรือมาแขวะอะไรท่าน นะส่วนท่านใดจะแปลเจตนาที่ครูจะให้ความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเป็นอย่างอื่นนั้นเนี่ย ครูก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของท่านได้ นะ นั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมจนจบนะก็หวังว่าหลายๆกรณีที่ครูยกมาเป็นกรณีศึกษาเนี่ยเวลาท่านจะทำอะไรเนี่ย ท่านก็จะได้ฉุกคิดบ้าง นะมีอะไรอย่าโทษแต่คนอื่นดูตัวเองบ้างดูคนล่าสุดที่ท่านเอาไปให้เขาทำงานบ้าง นะขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ